ฮัลโหล สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้คือจักนาฬิกา 16 นาฬิกานะคะ กำลังสิมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา แดดฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องไปเกี่ยวข้าว แดดฮ้อนคักมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้บ่มีอีหยังนะคะ แดดอากาศ วิธีการเกี่ยวข้าว โอ้ย ข้าสิออกฮ่มได้นะคะเนาะ แดดแฮงคัก เกี่ยวข้าวเด้อค่ะเด้อ อีสานบ้านเฮา อันนี้ก็คือเกี่ยวนะคะ วิธีการเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวอนุญาตเด้อค่ะ จะค้อมหน้าจักหน่อย ย้านหน้าดำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ทากันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ จั่งซี้นะคะ บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ คือการสิไปลงมือการเกี่ยวข้าวเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้แดดฮ้อนหลายอีหลีค่ะพี่น้อง ใส่หมวกนะคะ เตรียมพร้อมเกี่ยวข้าวเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือในการเกี่ยวข้าวนะคะ ฮอดเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะคะเด้อ ก็สิพาไปเบิ่งนะคะ เตรียมอุปกรณ์เพื่อทำการเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง นี่ก็แดดฮ้อนอยู่ค่ะ สาวอีสานก็สิพาไปเบิ่งนะคะเด้อ มื้อนี้นะคะเนาะ อ๋อ ย้อนหลังไปเด้อพี่น้อง พุ้นนะคะ ทุ่งนานะคะ ฮ้อนแฮงคัก เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮา เป็นเวลาเก็บเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ เก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าว อีสานบ้านเฮาเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเกี่ยวค่ะ นี่นะคะ ข้าวก็บ่ค่อยงามแล้วค่ะปีนี้ เดี๋ยวสิได้ลงมือการเกี่ยวข้าวแล้วค่ะเด้อ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ นั่งเซาฮ่ม ข้าวก็บ่งามปีนี้ค่ะ มันแห้งมันแล้งหญ้าหลาย ได้จัก 10 สอบ 20 สอบก็ถือว่าดีแล้วค่ะปีนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงสาวอีสานก็สิให้พี่น้องรับชมอีกตอนต่อไปนะคะ สาวอีสานก็สิเกี่ยวข้าวจักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ